เรื่องที่ตอนนี้พูดถึงกันทุกหย่อมย่า
ค่ะ
ก็หนีไม่พ้นนะ PM 2.5 นี่แหละค่ะ
โอ้โห
นี่ตอนแรกนะวันนี้นะ มานั่งดูขับรถมา ดูเหมือนมันคงดีขึ้นนะ แต่ขอโทษเปิดดูตัวเลขไม่ได้ดีขึ้นเลย
มันยังหนักหน่วงอยู่อ่ะวันนี้จริงๆวันเสาร์เนี่ยถ้าพูดถึงว่าต้นเหตุมาจากเรื่องของรถยนต์อะไรอย่างนี้นะ
อ้า อืม อืมอืมอืม
วันนี้วันเสาร์นะแล้วก็เช้าเช้าเช้าเนี่ยคือรถน่าจะเบาเบาลงแต่ปรากฏว่าก็ยังมีฝุ่นอะพี่เด้ง
อืม ค่ะ อืม อืม นี่วันนี้จะเป็นวันแรกนะ
ค่ะ
ที่เขาเริ่มนั่งรถไฟฟ้าฟรี รถเมล์ฟรีอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยวันนี้เขานึงเป็นพาดหัวข่าวบอกว่า นี่นั่งรถฟรีแก้
ฝุ่น
ฝุ่น PM 2.5 <laughs> เดี๋ยวรอดูวันนี้เรายังไม่รู้หรอกว่ามันจะใช้ได้ไม่ได้ยังไง
อือหืออืม
มันจะเห็นก็วันจันทร์ แต่ทีเนี้ยเราก็ไม่รู้อีกว่าไอ้ฝุ่น PM 2.5 เนี่ย คือมานั่งเปิดไล่ดูนะว่าเขาคาดการณ์เอาไว้ว่ามันจะอยู่ยาวไปถึงเมื่อไหร่
อื
ก็ยังไม่มีการคาดการณ์เหมือนเขาดูแบบวันต่อวันน่ะ
ม ค่ะ
เหมือนวันนี้ก็ดูพรุ่งนี้
ค่ะ อ่ะ
ว่าจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย อืม
ก็คือก็คงต้องดูสภาพอากาศด้วยส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็
อืม อืม อืม
เรื่องเผาก็ยังมีอยู่ใช่ไหมที่ล่าสุดนี่เป็นมี
ใช่ใช่ที่เป็นคลิปออกมาโอ้
เออ เราเห็นมีข้างหลังเขาไลฟ์ใช่ไหมหรือว่าเขา
อืม อืม
อัดคลิปมาดูอ่ะโอ้โห
ใช่ใช่ ไม่รู้ไลฟ์เรื่องอะไร
คือ
นี่ดูสิ นี่อย่างเนี้ยดูนะ ที่เชียงใหม่ค่ะ สถานีชุมชนแม่แดดอำเภอกัลยาณิวัฒนา 343อ่ะ
อือหือ
โหคือไม่ธรรมดา คือตอนนี้แต่ละที่เนี่ย
ค่ะ
คือนอกเหนือจากกรุงเทพนะบางทีก็มานั่งคิดเหมือนกันนะว่าเรากำลังใช้เงินภาษีของประชาชนทั้งประเทศ
อืม
140 ล้านเพื่อช่วยคนกรุงเทพนะเนี่ย
อ๋อ ใช่
เออ
สำหรับเรื่องแค่แก้เรื่องเนี้ย
เรื่องเนี่ยที่จะ ช่วยเนี่ยด้วยวิธีการให้นั่งรถไฟฟ้าฟรีเนี่ยรถเนี่ย
รถไฟฟ้า
BTS ฟรีใต้ดินฟรีรถเมล์ฟรีซึ่งก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะช่วยได้ไม่ได้ยังไง
ค่ะอืมก็จะเริ่ม7 วัน
อืม อืม ใช่ตั้งแต่วันเนี้ยวันนี้วันแรกเลย
7 วันวันนี้ อ่าแล้วก็ไปจนถึงสัปดาห์หน้าคือปลายเดือนมกราคม31มกราคมเออแล้วก็ตอนนี้เห็นข่าวมีบางโรงเรียนอย่างโรงเรียนลุงนงอ่ะเขาบอกว่าสัปดาห์หน้าให้เรียนจากที่บ้านละ
อืม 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 อ่า
แล้วคือใกล้จะปิดใกล้จะสอบปลายภาคแล้วนะ
อืม อืมอืม
ก็ คือจริงๆเรื่องฝุ่นมันก็มาจากมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะพี่เด้งแต่ว่าคือเหมือนกับว่า
อืมอืม
รัฐบาลก็ไม่ค่อยได้ตื่นตัวอะไร ทำเหมือนกับว่าเดี๋ยวก็คือถ้าคนบ่นไม่เยอะเดี๋ยวพอมันผ่านไปเราก็คุยกันถึงเรื่องอื่นละอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม
<laughs> ก็เลยไม่ได้แบบว่าตื่นตัวตื่นเต้นแต่พอมันวิกฤตหนักๆมากๆเนี่ย
อืม
ก็เลยมีเสียงเรียกร้องใช่ไหมคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะก็คนที่โดนก็จะมีนายกซึ่งนายกเนี่ยไปอยู่ดาวอสที่สวิตเซอร์แลนด์
อ่า อืม นี่วันนี้กลับแล้ว
แล้วคือโดนเหน็บ
เดี๋ยว10 โมงเนี่ย10 โมงกลับแล้ว
โดน กลับมาฮะก็ต้องจะเจอเรื่องฝุ่นแต่ว่าเจอเหน็บใช่ไหมเจอคุณเท้
อืม ใช่ อืม
งจากพรรคส้มเนี่ยพรรคประชาชนเนี่ย
อืม อืม อืม
บอกโอ้โหไปสูดอากาศสวิตเซอร์แลนด์
อืม
แต่ว่า
ต้องทำเสียงเหน็บแบบนั้นด้วย เดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวเหอะ
อ้าวก็เขาโทนเป็นแบบเนี้ย
เออ
ก็บอกว่าแต่ว่าตอนเนี้ยประเทศไทยหรือว่ากทมนี่ฝุ่นแบบ
อืม
หนักหน่วงมากอะไรเงี้ยนะ
อืม
แล้วมาดูล่าสุดนี่ ค่าฝุ่นของกทมเนี่ย
อืม
PM 2.5 กทมวันนี้ติด
อืม
อันดับ8ของโลก
อืม
อันดับ8ของโลกนะ
อืม
โดยจุดที่สูงที่สุด คือหนองจอก ระดับสีแดงนะคะ แล้วก็
ค่ะนี่ขอโทษจตุจักรก็180ค่ะวันนี้ นี่ขึ้นเลยจตุจักร180นี่ยัง100กว่าแดงเถือกทั้งนั้นเลยยังดีไม่ม่วงนะเมื่อวานม่วงนะ
เออม่วงทั้ง
เออยังมีเหลืองอยู่บ้างนะเนี่ย
นี่ขนาดวันเสาร์ก็ยังแดงเนาะ
เมื่อวานเนี่ยนะเขาบอกว่าค่าฝุ่นเนี่ยสูงเกิน100ไมโครกรัมเนี่ย48เขต
โอ้
คิดดูกรุงเทพเนี่ยมี50เขตอ่ะล่อไปสิ48เขตแดงหมดอ่ะ
อืม
เออ ไม่ต้องอะไรนี่คือวันนี้มีคนออกมาล้อเหมือนกัน
นะ ค่ะ
ท่านนายกไปให้สัมภาษณ์ตอนก่อนจะกลับกับ The Standard
อ๋อค่ะ
บอกว่าเรื่องนี้รัฐบาลเตรียมการเอาไว้แล้ว
อืม
เนี่ยจนในโซเชียลเขาก็ออกมาบอกว่านี่ขนาดเตรียมการเอาไว้แล้วนะโดยท่านนายกบอกนี้บอกว่าเราเตรียมไว้ตั้งแต่วันที่ขึ้นเป็นนายกเลยด้วยซ้ำ
อ๋อ
ตั้งแต่ปีที่แล้วเลย ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในแต่ละพื้นที่ว่าฝุ่นมันกำลังจะมานะฝุ่นเนี่ยไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์ของเราเลย รัฐบาลทราบอยู่แล้วก่อนมาก็เห็นและเรียกประชุมหมดแล้วทุกกระทรวง
อืม อา
นี่คือคำให้สัมภาษณ์ล่าสุด
ค่ะ ค่ะ
ก่อนจะเดินทางกลับจากดาวอส แต่ว่าไงก็ตามเนี่ยนะมาถึงวันนี้
อืม
มันกำลังมีกระบวนการ digital footprint
ค่ะ
<laughs> โอ้โหไปไล่เลียงอะในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะที่ทั้งท่านผู้ว่าทั้งพรรคเพื่อไทยทั้งท่านนายกเนี่ยโอ้โหตอนนี้
อืม
เต็มโซเชียลไปหมดเลย
อืมนะ
โดยเฉพาะกับผู้ว่าเนี่ยโอ้โห ที่ออกมาบอกเลยบอกว่าทำไม่ได้ก็อย่าอาสามา
อืม
อันนี้เป็นคำพูดของคุณชัชชาติเองนะ
อืมค่ะ
มาวันนี้มันก็เลยย้อนกลับเข้าตัวคุณชัชชาติเนี่ยทำไม่ได้ก็อย่าอาสามาขีดเส้นใต้2เส้น
ค่ะ เราก็คราวนี้พอ
อืม
ก็ตอบคำถามเกี่ยวกับประเด็นเรื่องฝุ่นในกทมใช่ไหมคะผู้ว่าอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็ คุณชัชชาติก็มีสวนเนาะ
อืม
รอบนี้มีสวนที่บอกว่า
อืม
ให้แนะมาด้วยว่าให้ทำยังไง
อืม
แล้วก็ อีกประโยค
อย่าใช้อารมณ์
อีกประโยคนึงก็คือว่าให้ดูที่เออ
หลักทางวิทยาศาสตร์ เออ
ก็คืออ่ะ วิจารณ์ได้
เออ
บ่นได้แต่ว่าให้ไปดูเรื่องสาเหตุ
อืม อืม
ด้วย
แต่เรื่องที่มันต้องแก้ด้วยหลักทางวิทยาศาสตร์แต่ว่าคือคนก็อดขำไม่ได้ไง
แบบเนี้ย อ่า ค่ะ
คือวันหนึ่งเนี่ยนะ ทางด้านตัวของคุณชัชชาติเองอ่ะเคยด่าพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง บอกถึงเรื่องวิธีแก้โอ๊ยมานั่งพ่นน้ำมันช่วยอะไรไม่ได้หรอกแต่มาวันนี้ท่านกำลังจะสั่งให้มีการพ่นน้ำ
พ่นน้ำ
อืม
แล้วตัวท่านเองก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ช่วยหรอกแต่มันช่วยทางจิตวิทยา
อืม อืม
เออ
แล้วจะทำนี่คือจะทำเพื่อช่วยทางจิตวิทยาช่วงนี้ใช่ไหม
ก็คือให้เหมือนก็ช่วยทางจิตวิทยาว่าทำอะไรซะบ้างอย่างนี้ไงพี่เด้งเออ
เออเออเออ
แต่ว่าคือฝุ่น PM 2.5 มันขนาดเล็กมากๆเออก็คือว่า
อืม อืม
ถ้าฝนตกอ่ะโอเค
อืมอืม
อากาศมันจะสะอาดมากขึ้นใช่ไหมคะ
อืม อืม
แต่ว่าถ้าจะให้ น้ำมันไปช่วยอ่ะ
อืม
คือฝุ่นมันเล็กมากคือน้ำมันก็ต้องแบบทั้งแรงทั้งแบบเล็ก
อืม อืม
เออมันก็จะช่วยให้ drop ลงแต่ว่าถามว่ามันจะช่วยได้ขนาดนั้นหรือเปล่าเนี่ย
อืม
มันก็ไม่ได้นั่นหรอกแต่ว่ามันก็ช่วยว่าอ่ะ
อืม
มีคนทำอะไรมีคนดูแล ที่จะจัดการอยู่อะไรแบบเนี้ยเออก็คงจะทำ
อืม แต่ที่ผ่านมามันไม่มีไงมันก็เลยเป็นปัญหาที่ทำให้เหมือนคือไม่ต้องอะไรอ่ะคือตอนเนี้ยทุกคนก็ต้องช่วยตัวเองอ่ะ
เออ ค่ะ ช่วยตัวเองสวมแมสไป
เออต้องหาทางช่วยตัวเองสวมแมสเออเนี่ยตอนนี้ก็ไปซื้อน้ำเกลือมานั่งล้างจมูกแล้วก็พยายามที่จะรักษาคอตัวเองเพราะว่าฝุ่นเนี่ยมันเต็มไปหมด
อืม ค่ะ
คือแต่ละคนก็ต้องพยายามรักษาตัวเองให้ได้มากที่สุดเนี่ยเมื่อกี้ก็นั่งดูนะหมอเดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มส่งกันในโซเชียลนะ
ค่ะ
วิธีการรักษาจะต้องทำยังไงเอาทานน้ำก็บอกต้องเป็นน้ำแร่นะ
เหรอคะ
เออน้ำแร่มันจะช่วยแล้วก็ให้ทำร่างกายให้เป็นด่างเออด้วยการบีบมะนาวอะไรเงี้ยเออมันจะช่วยได้แล้วก็ให้ทานวิตามินซีอะไรโอ้โหเขาหมอเขาจะบอกไล่มาเลย
อืม อ๋อ อา
ว่าต้องทำยังไงบ้างแต่ว่าไอ้
อา
digital footprint นะ
ค่ะ
ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมาดูพรรคเพื่อไทยค่ะพรรคเพื่อไทยเนี่ยเคยประกาศนะตอนอุเดชงหาเสียงเลยนะเมื่อวันที่
อา
16 สิงหาคมปี 2566
อะค่ะ
คือประกาศเอาไว้ชัดเจนเลยว่าคือพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นรัฐบาลเนี่ยนะ คือแก้ปัญหา PM 2.5 ที่ต้นตอคือเหมือนกับว่าแก้ได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาหรอกเราจะแก้ปัญหาที่ต้นตอ
อืม ค่ะ
โดยโพสต์เอาไว้เลยบอกว่า
อา
พรรคเพื่อไทยในฐานะพรรคการเมืองที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยคือมุ่งมั่นที่จะแก้วิกฤตให้กับประชาชน
อืม
โดยเฉพาะเนี่ยในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ยประเทศและคนไทยจะเผชิญกับปัญหาฝุ่น PM 2.5 เพื่อรับมือกับปัญหาที่จะเกิดก็จะเร่งผลักดันพรบอากาศสะอาดซึ่งตอนนี้พรบอากาศสะอาดเนี่ยเมื่อวานออกมาบอกไว้ว่าคืบหน้าประมาณ 80-85% น่ะ
อืม อืม
ก็จะเข้าสภาได้ก็ประมาณกุมภา ก็บอกว่าไอ้พรบอากาศสะอาดเนี่ยมันจะเป็นการเปิดทางไปสู่การแก้ไขปัญหาที่ต้นตอแล้วก็สร้างความร่วมมือระหว่างทุกฝ่าย
ค่ะ
และการเจรจากับประเทศต่างๆที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงการวางโครงสร้างให้พร้อมเนี่ยนะพอพูดถึงประเด็นนี้ก็จะมี คลิปเก่า
ค่ะ
ที่ท่านนายกเนี่ยเห็นปะ
ขึ้นเวทีอา
ไปดีเบตน่ะ แล้วก็พูดถึงประเด็นเรื่องของ PM 2.5 เนี่ยคือท่านนายกเนี่ยในช่วงที่ถามตอบเนี่ยก็เหมือนกับจะเป็นการโจมตีพลเอกประยุทธ์สมัยนั้นที่เป็นนายกรัฐมนตรีบอกว่าเนี่ย
อืม ค่ะ
แก้ปัญหาเนี่ยก็สามารถที่จะไปเจรจาคุยโดยใช้คำว่าตัวนายกเองคือผู้นำเนี่ย
ค่ะ อ่า
จะต้องไปเจรจากับประเทศเพื่อนบ้าน
ค่ะ
ว่าเราเนี่ยไม่รับสินค้าเกษตรใดๆจากประเทศเพื่อนบ้านถ้าเขายังทำการเผาไหม้อยู่
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางคุณสรยุทธ์ซึ่งเป็นพิธีกรในรายการก็จะถามเลยว่าหมายความว่าถ้าเป็นนายกแล้วเนี่ยคุณจะประกาศใช่ไหม
อืม อืม
ว่าคุณจะไม่รับสินค้าเหล่านี้
อืมค่ะ
ทางท่านนายกนะในตอนนั้นซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็บอกเลยบอกว่าคือจะประกาศเลยว่าต่อไปนี้สินค้าที่มีการเผาจะไม่ให้เข้าประเทศอย่างแน่นอนและกล้าจริงๆเพราะว่าอากาศสะอาดเนี่ยมันคือพื้นฐานชีวิตของคนไทย
อาค่ะ
ถ้าไม่มี อะไรจะไปต่อได้ยังไงถ้าอากาศสะอาดยังไม่มี
อืม ค่ะ
นั่นหมายความว่าวันนี้ ท่านนายกกำลังจะบอกว่าคนไทยไม่สามารถไปต่อได้แล้วเพราะอากาศ
อากาศไม่สะอาดเป็นเรื่องพื้นฐานเลยคุณภาพชีวิตพื้นฐานเลยแต่
ใช่
ปรากฏว่า
วันนี้ท่านนายกทำไม่ได้
อืม แล้วนายกบอกว่าอ๋อเรื่องนี้เข้ามาทำเตรียมตัวตั้งแต่ตอนเข้ามาเป็นนายกใหม่ๆ
ใช่
ก็คือปีที่แล้ว
นี่ขนาดเตรียมไงคือมันก็เลยเกิดคำถามว่านี่ขนาดเตรียม
ค่ะ
และรู้ตั้งแต่ต้น นี่สภาพเตรียม
สภาพเตรียมเนี่ยชาวเน็ตเขาบอกเตรียมแล้วเมื่อไหร่จะทำ
ก็เลยเป็นปัญหา
<laughs> ชาวเน็ตเขาพูดอย่างนี้เตรียมแล้วเมื่อไหร่จะทำแบบนี้นะ โอ้นะ
ถ้าอากาศสะอาดยังไม่มีอะไรจะไปต่อได้
ค่ะ
ประโยคที่ท่านนายกพูดเอาไว้เองนะ
อืมเนาะ
แล้ววันนี้อากาศมันไม่สะอาดแล้วอะแล้วจะยังไงต่อเนี่ย
ค่ะ อืม แล้วก็ที่โพสต์ไว้ผ่านX ใช่ไหมคะแล้วก็ Facebook นี่ที่บอกว่า6มาตรการด่วน แก้ฝุ่น ถามว่ามันคือมันเป็นอันนี้คือเตรียมใช่ไหมอย่างเช่นว่าขอความร่วมมือ <laughs> work from home <laughs> อะไรอย่างเงี้ย2คือให้กรมฝนหลวง และการบินดูอากาศ แล้วก็อาจจะให้ทำฝนเทียม กระทรวงทรัพย์ก็ให้ไปตรวจสอบเรื่องเผา เนี่ยคือที่บอกว่าเตรียมแล้วแต่ว่าอันเนี้ยคือมันคือนะถ้ามาถึงจุดเนี้ยคือไม่ใช่ว่าให้ไปดูแล้วไง คือถ้ามันไปดูมาก่อน
มันต้องแก้แล้ว
ตอนนี้มันจะไม่เกิดว่ามันหนักขนาดนี้ใช่ไหมคะบอกไม่ใช่ว่าให้ไปดู
คือในเมื่อรู้ก็ควรจะต้องแก้ตั้งแต่ต้น
อืมค่ะ
และทีเนี้ยปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่วันเนี้ยในคอลัมน์ของปรับเร็วเนี่ยเขียนเอาไว้คืองบประมาณไงงบประมาณของหน่วยงานเนี่ยที่ทั้งกระทรวงเกษตรที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยบอกว่าจะให้ทางกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเนี่ยช่วยในการแก้ไขปัญหาเนี่ยฝุ่น
ค่ะค่ะ ค่ะ
PM 2.5 แต่ถามว่างบประมาณปรากฏว่าปัญหางบประมาณเนี่ยล่าสุดนะคืองบปี
อืม
67 เนี่ย ทางกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเนี่ยเขาของงบไป
อืม
7,000 ล้านแต่ปรากฏว่าได้มา
อืม
161 ล้าน
ค่ะ
คือมันก็ไม่พอกันกับภารกิจหลักไงในการสร้างฝนเทียม แล้วทีเนี้ยงบทำฝนหลวงเลยนะ เฉพาะงบทำฝนหลวงเนี่ย
อืม งบฝนหลวงค่ะ
ขอไป600 ล้าน
ค่ะ
แต่ว่าสำนักงบเนี่ยจัดให้ 312 ล้าน 312 ล้านเนี่ยต้องใช้ใน 77 จังหวัดนะ
โอ้โฮ
นั่นหมายความว่าจังหวัดหนึ่งจะตกประมาณ 4 ล้าน จังหวัดละ 4 ล้าน เพราะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าค่าน้ำมันเครื่องบินเนี่ยยังไม่พอเลย เพราะนั้นนะค่าน้ำมันเครื่องบินที่ใช้นะในการบินฝนหลวงเนี่ยนะ
อืม
หมดไปตั้งแต่มิถุนาแล้ว
อืม
นี่มันคือปัญหาไงเพราะนั้นก็ต้องโยกงบอื่นๆมาเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยเอา แล้วเครื่องบินเนี่ยก็สามารถบินได้แค่ 20 กว่าลำเท่านั้นเองจากที่มีอยู่
อืม ค่ะ
40 ลำเพราะไม่มีงบประมาณ
ค่ะ อืม
แล้วทีเนี้ยเขาก็เลยนำเอางบเนี่ยของกรมฝนหลวงเนี่ยนะที่ทางอดีตอธิบดีกรมฝนหลวงเนี่ยเคยพูดเอาไว้บอกว่า คือการทำฝนหลวงนี่นะอย่างที่ท่านนายกพูดอะบอกว่ามันต้องอาศัยความชื้น คือจะบินขึ้นมันไม่ได้ เพราะต้องอาศัยความชื้น
อืม
แต่อดีตอธิบดีกรมฝนหลวงบอกไม่อะ
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องอาศัยความชื้น คือมาถึงปัจจุบันเนี้ยคือมันล้ำไปแล้วไง
อา ค่ะ
ไม่จำเป็นต้อง
รอความชื้นใช่ไหมอ
ใช่ คือมันสามารถที่จะ
ืม
เขาเรียกอะไรอะ คือเข้าไปยิงในเมฆได้อะ
อืมค่ะค่ะ
เนี่ยมันสามารถที่จะโจมตีก็ใช้คำว่าโจมตีเมฆ
ค่ะ
ให้มันควบแน่นแล้วก็ตกลงมาเป็นฝน ในพื้นที่เป้าหมายที่เรากำหนดเอาไว้
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยกรมฝนหลวงเองก็ต้องใช้งบประมาณด้วย คืองบประมาณที่ต้องใช้คือตอนนี้ทางกรมฝนหลวงเขานีดมาก ก็คือการสร้างนักวิทยาศาสตร์และการสร้างงานวิจัยพัฒนาไงมันจำเป็นมากนะสำหรับคนที่จะต้องต่อยอดอะ
<chuckles> อืม
กับสิ่งที่มีเพราะตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยวิทยาศาสตร์แล้วเทคโนโลยีมันก้าวล้ำไปข้างหน้ามากแล้วเราจะมีวิธีการยังไงที่จะแก้ปัญหา
อืม
แต่ปรากฏว่างบที่ให้เขาขอไป10
อืม
ล้าน
ค่ะ
ให้เขามา500,000
ฮะ
ขอไป10 ล้านให้มา 500,000สำหรับการสร้างงานวิจัยพัฒนา
ให้ 500,000
ในขณะที่เนี่ยวันนี้ก็เลยมีการนำเอางบตัวเนี้ย
โอ้ อา
ของกรมฝนหลวงเนี่ยนะ
ค่ะค่ะ
กับการบินเกษตรเนี่ยเอามาเปรียบเทียบกับงบซอฟต์พาวเวอร์
<laughs> 5,000
งบซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย
5,000 หายวับ
5,201 ล้าน
ค่ะ
อันนี้ตัวเลขกลมๆนะยังไม่นับเศษนะซึ่งมีโครงการทั้งหมดเนี่ยนะ54 โครงการในงบซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยปรากฏว่างบที่ใช้เงินมากที่สุดคืออะไรรู้ไหม
อืม ค่ะ
ประชาสัมพันธ์
โอ้โฮ
1,676 ล้านคิดดู
หมดไปกับการประชาสัมพันธ์
เจียดมาให้กับ กรมฝนหลวงเขานิดนึงได้ไหม
อื้อฮือ
ก็บอกว่าไอ้ 1,676 ล้านเนี่ยเอาไปทำแพลตฟอร์มออนไลน์แล้วก็ทำแอป
อา
ไอ้แอปพลิเคชันเลยทั้งหลายแหล่เนี่ยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่นำมาใช้มากที่สุดก็คือ จัดงานไอ้พวก festival ทั้งหลายแหล่
โอ้โฮงานอิเวนต์
ใช่เนี่ยคือจะอยู่ที่ตรงเนี้ยอีเวนต์ แล้วก็ประชาสัมพันธ์
อืม
ก็ใช้เนี่ยคือส่วนก็เป็นครึ่งครึ่งเกือบครึ่งอ่ะ
ค่ะอืม คือถ้าไม่มีเงิน
แล้วถามว่ามีซอฟต์พาวเวอร์มันได้อะไรมั้งเนี่ย ที่ผ่านมากับงบอ่ะอ๋อ
และซอฟต์พาวเวอร์มันเป็นอะไรที่เบ่งบานของมันเองไงอย่างตัวที่เป็นตัวหลักๆซอฟต์พาวเวอร์ของเราอ่ะหมีเนยหรืออะไรก็ตามเนี่ย
อืมอืมอืม ใช่ใช่ เออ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 มีหน่วยตอนนี้ดังมากนะไปต่างป่ระเทศละอืม
มัน ใช หมูเด้งอะไรเงี้ยคือเขาก็เบ่งบานของเขาเองเขาไม่ได้ว่าใช้งบประมาณของรัฐมาทำให้เขาเกิดซะที่ไหนอ่ะก็เอกชนเขาก็ทำคิด
อืมอืม อืมอืม ใช่ เอออืม อืมลิซ่าเหรออาลิซ่ามาคอนเสิร์ตก็เอกชนอีก
อืม ใช่
อืม
อ่ะแล้วมันไป มันช่วยหมายถึงมันมีส่วนขนาดไหน <chuckles> กับ
อืมอืม อืม น่ะ
เวลาเขาจัดสรรงบประมาณเนอะ
อืม
พอมาเห็นจุดนี้แสดงว่าไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของ
นี่ไง
ฝุ่นหรือเปล่า ถึงดูว่าอ่ะงบประมาณหรือว่าเข้าใจไหมว่าภารกิจ
เออ นี่ขนาดบอกว่าคือรู้และเตรียมการมาตั้งแต่ต้นนะ
ค่ะอืม
คุณยังไม่ให้ความสำคัญกับกรมฝุ่นเลยคือเวลาเนี่ยพอมีปัญหาฝุ่นเนี่ยมักจะพูดเนี่ย
ค่ะ
เห็นพาดหัวอยู่หน้าหนังสือพิมพ์กระทรวงเกษตรอะไรนะโอ้โหคือล้ำใช้กรมฝนหลวงจิตเขาใช้มาตั้งนานแล้ว
ค่ะ อืม
แล้วแถมคุณยังไม่ให้งบเขาอีกอ่ะเออ
ก็ทุกครั้งเวลามีฝุ่นก็ใช้ฝนใช่ไหม
อืม อืม อืม
อ่าแต่ว่าเอ๊ะเวลาจัดสรรงบประมาณทำไมถึงให้น้ำหนัก
อืม อืม
จัดสรรให้เพียงแค่นี้อืม
อืม อืม นี่แล้วเนี่ยนะก่อนจะขึ้นมาจัดรายการเนี่ยปรากฏไถไปดู TikTok
เป็นไง <chuckles>
ไม่เจอ TikTok ถึงวิธีแก้ปัญหาฝุ่นพิษของจีนโอ้น่าสนใจคือจีนเนี่ยคือเขากฎหมายเข้มอยู่แล้วแล้วเวลาเขาทำนี่คือไปสุดตัว
ค่ะค่ะ อ่าฮะ อืม
เพราะด้วยความที่เมื่อก่อนเนี่ยนะที่ปักกิ่งนะคะที่ปักเขาเน้นที่ปักกิ่งเลยนะ
ปักกิ่ง
คือปักกิ่งเนี่ยมันจะมีคุณภาพชีวิตเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรมีมลพิษเนี่ยสูงมากคือ
อ่า
ฝุ่น PM 2.5 เนี่ย
PM 2.5
เฉลี่ยนะคือเกิน100
ค่ะ ค่ะ
วันนั้นเขาจะทำยังไงอุ้ยเขาบอกว่า เขาแก้ปัญหาเหมือนเสกอ่ะเขาใช้คำนี้เลยนะใน TikTok เขาใช้คำนี้เพราะอะไรนี่เขาไล่มาเลยวิธีการของจีนนะคะ
อืม ค่ะอ่า
คือมีล้อมแรกเลยมีบทลงโทษและให้รางวัล
อ
บทืลงโทษก็ลงโทษเฉียบขาดมีรางวัลก็มีรางวัลให้เริ่มตั้งแต่ลดจำนวนรถบนถนน
ม อืม อืม
แล้วก็ออกมาตรการจูงใจในการซื้อรถไฟฟ้า
อืม
จำกัดจำนวนรถใช้น้ำมัน
ค่ะ
แล้วก็แบนพวกรถก่อมลพิษ
ค่ะ
แล้วก็ขยายพวกเครือข่ายรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วก็เปลี่ยนรถเมล์เนี่ยมาใช้รถไฟฟ้าของเราก็เริ่มแล้วเนาะ
อืมใช่
แล้วก็ย้ายโรงงานมลพิษเนี่ยออกจากเขตเมืองเลย แล้วบังคับให้พวกโรงงานทั้งหลายแหล่เนี่ยติดระบบกรองอากาศบ้านเรามีมะ
อื ม
ไม่น่ามีเนาะ
ไม่
เออ
ไม่แน่ใจ
เนี่ยแล้วในขณะเดียวกันนะต้องตรวจอย่างสม่ำเสมอด้วย ซึ่งไอ้การตรวจแบบสม่ำเสมอหรือว่าไอ้มาตรการแบบเนี้ย บ้านเราเนี่ยมันก็จะเป็นช่องในเรื่องของการกินนอกกินในอีก
อื มอ่าใช่
แต่ว่าอย่างจีนเนี่ยโอ้ไม่มีอยู่แล้วปัญหานี้เดี๋ยวยังมีมาตรการต่อนะคะของจีนน่าสนใจมากๆแล้วเราเนี่ยจะนำมาใช้ได้ก็ต่อเมื่อ
ค่ะ
เรามีความเข้มแข็ง ในเรื่องของกฎหมายและการบังคับใช้
อืม อืม
ไม่มีเรื่องของการคอร์รัปชันเนาะเอาจริงเอาจังเนี่ยมันจะช่วยได้เลย
อืม
มาตามต่อดีกว่า
ค่ะ
ว่าจีนเนี่ยเขาทำยังไง
ทำยังไง ค่ะค่ะ
จีนนะวันนี้พูดถึงเรื่องของโรงงานนะคะโรงงานเนี่ยคือเขาจะย้ายโรงงานมลพิษเนี่ยออกจากเขตเมือง
อา
แล้วก็บังคับโรงงานเนี่ยติดระบบกรองอากาศ
อืม
และจะต้องมีการตรวจอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ให้ครัวเรือนเนี่ยเปลี่ยนไปใช้ไฟฟ้าหรือว่าแก๊สซึ่งบ้านเราก็ใช้กันอยู่แล้วเนาะไฟฟ้ากับแก๊สเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วรัฐเนี่ยจะต้องอุดหนุนการเกษตรไม่ให้มีการเผา
อือฮือ
แล้วก็ติดระบบตรวจคุณภาพด้วยเป็นการติดระบบตรวจคุณภาพอากาศเนี่ยทั่วเมืองเลย
อืม ค่ะ อา
โดยใช้ดาวเทียมเนี่ยตรวจจับแหล่งมลพิษนั่นหมายความว่าคือจริงเขาคงใช้ว่าตรงไหนนี่เป็นแหล่งมลพิษปุ๊บแล้วก็คงจัดการเลย
ตรงไหน จัดการเออ
ว่าไปของเราก็มีดาวเทียมอยู่แล้วเนาะ
ใช่เพราะมันก็เห็นนี่อย่างแค่ประชาชนตรวจในแอปอะไรก็เห็นว่ามันอยู่
เออ เออ ใช่ว่าตรงจุดไหนไหนไม่แต่ว่านี่มันต้องลงละเอียดอีกไง
ว่าจุดไหนเผา
ใช่ว่าจุดไหนเนี่ยมันเป็นประเด็นแล้วต้องมีเจ้าหน้าที่คอยดูแล
อืม อืม
ถามเจ้าหน้าที่ตรงไหน คุณประเสริฐจันทรรวงทองค่ะเป็นหัวหน้าทีมในการดูแลเรื่องนี้
ค่ะๆ อา
เพราะนั้นเนี่ยแล้วก็จะต้องมีการประเมินเรื่องของสภาพอากาศ
ค่ะ
ซึ่งปรากฏว่านะตลอดช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยปี2024เนี่ย ปักกิ่งค่ะ ทั้งนั้นที่ก่อนหน้านี้นะถือว่าเป็นเมืองที่แบบมีสภาพอากาศที่ย่ำแย่มากอ่ะเขาบอกว่าใน1ปีเนี่ยใน1ปีนะปักกิ่งกลายเป็นเมืองที่มีอากาศบริสุทธิ์เนี่ย290วัน
อา ค่ะ โอ้โฮ
เออ
อันนี้เทียบกับการดีดนิ้วได้เหมือนกันนะ
ใช่คือเขาบอกว่า เขาบอกว่าอันนี้มันคือเสกเลยอ่ะเขาสามารถเสกได้เพราะว่ามาตรการที่เข้มข้นของเขาการบังคับใช้กฎหมายกันเนาะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ในขณะที่เราไงเรื่องพวกนี้อ่อนปวกเปียกอ่ะ แล้วในขณะเดียวกันกรุงเทพค่ะ กรุงเทพมีอากาศดีนะปีที่ผ่านมานะ
ค่ะ
31วัน ทั้งปีอ่ะ
ทั้งปี 365วัน
เอ
อะ12เดือน1 เดือนคืออากาศดี
อ เขาบอกอากาศดี31วัน
อื้อฮือ
ปักกิ่ง290วัน
ที่เป็นอากาศดี
ไม่น่าเชื่อเนี่ยวันก่อนก็ฟังรายการวิทยุอ่ะที่เขาจัดรายการเพลงอ่ะเขาบอกเขาไปเที่ยวมาบอก
ค่ะ
มันจริงๆนะจากเมื่อก่อนที่เขาไปเที่ยวเมืองจีนอ่ะ
ค่ะ
รถมันเต็มถนนใช่ไหม
ใช
แล้วโอ้โหฝุ่นควันเราเดินหรือว่าอยู่ในกรุงเทพเนี่ยเราเดินเนี่ยคือมันจะได้กลิ่นเลยเนาะแต่เขาบอกว่าเนี่ยเขาไปเที่ยวเมืองจีนนะคือแบบ
่ อืม
สูดอากาศได้แบบ
สูดอากาศได้เลยใช่ไหมคะอ๋อ
เพราะเดี๋ยวนี้เขาใช้รถไฟฟ้ากันหมดไง
อาใช่
อืม
ก็ จีนนี้เขามักจะถูกหยิบขึ้นมาเป็นกรณีตัวอย่างในการแก้ปัญหา
อืม อืม
pollution นะคะเพราะว่ามันจะมีภาพแบบ
อืม อืม
อาจจะปีสักปี 2015อะไรแถวๆปีนั้นน่ะที่แบบจีนเขาเจอตีเยอะมากๆเลยบอกว่าโอ้โฮมีแต่
อืม อืมอืม
pollution เมืองหลวงอา
เออนั่นแหละใช่ใช่ เขาก็เลยเร่งแก้เลย
เออ อืม
คือเร่งคำว่าเร่งแก้เขาคือแบบเสกเลย <chuckles> เหมือนเสกอะเปลี่ยนปิ้งมาเลย
อืม
อันนี้ยิ่งกว่าดีดนิ้วอีกนะ
ค่ะนี่นะ
อืม
ส่วนบ้านเราก็ต้อง
สุ ดๆอืม
ขอภาวนาให้อากาศ
อืม
หมายถึงให้ฝนตกลงมาบ้าง
เอ
<laughs> หรือให้อากาศอย่าปิดมาก
อ อืม
อะไรเงี้ยนะ
ให้มีลมบ้าง
มีลมบ้างนะมันไม่งั้นมันก็จะแบบ
อืม
เนี่ยจมไปด้วยฝุ่นแล้วก็ไซต์ก่อสร้างทั้งหลายอ่ะในกทมอย่างเงี้ยอย่างแถวราชเทวีอ่ะพี่เด้งที่เขาเพิ่งปิดถนนข้ามแยก
อืม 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 อืมอืม
คือนอกเหนือจากรถติดแล้วนะก็คือไอ้
อืม ฝุ่น
ท่อไอเสียนะ
อืม
ฝุ่นอีก
อืม
คือมองไม่เห็นเลยอ่ะแบบข้างหน้าเนี่ย
นี่ไงเขาบอกว่าต้องติดไอ้พวกเครื่องกรองอากาศ
แล้วการทำ เครื่องกรองอากาศ
อืม
แต่ในกทมเนี่ยคือไซต์พวกการทำอะไรเงี้ยเนาะสะพานหรือว่ารถไฟฟ้าหรืออะไรมัน
อืม อืมอืม เยอะไปหมด
เพิ่มขึ้นตลอด แล้ว
เรื่องของการก่อสร้างกันในบ้านเราอ่ะ
ไซต์หนึ่งมันก็ใช้เวลานานกว่าจะแบบเสร็จเรียบร้อย
อืม ต้องไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปีอย่างที่ราชเทวีเนี่ยเท่าไหร่นะ2-3
ใช่
ปีได้ไหมประมาณ2-3 ปีอ่ะ
อย่างต่ำอ่ะ
เออ
แล้วกลางเมืองเลยอย่างเงี้ยลองไปดูสิโอ้โหแบบรถติดฝุ่นเฟินอะไร
อืม อืม
<laughs> จมกันอยู่ตรงนั้นนะคะ เนี่ย
อืม นี่เออเนี่ยคุณธงชัยก็บอกว่านี่เหมือนบุรดมเลยอ่ะเมื่อกี้ ลืมแมส คือรีบออกมาแล้วลืมแมสแล้วนั่งคุยหาในรถอ่ะ
อ่า
เออคือเป็นอะไรที่ไม่ได้เลยนะตอนนี้ลืมแมสนี่เหมือนลืมแบบเหมือนลืมโทรศัพท์มือถืออ่ะ
ค่ะ
เออมันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับเราเนี่ยคุณธงชัยบอกว่าคือด้วยความลืมแมสตอนนี้แสบหน้าอกมากแต่จริงๆนะมันแสบจริงเฮ้ยแสบคอแสบมะ
อ๋อ น้องลงปวดหัว
เหรอ
เวลาเจอฝุ่นน่ะ
อืม
จะปวดหัว
เออ
คอเนี่ยจะมาทีหลังพี่เด้ง
อืม
ไม่รู้ไงเหมือนกันแต่บางคน
พี่สาวเป็นผื่น
เห็นไหมคือแต่ละคนจะอาการแพ้ต่างกันบางคนตาแดง
เออ อืม เออ แต่ว่าเออมันจะเคืองมันรู้สึกเคืองตา
แล้วก็จมู กแสบบางคนจมูกใช่
เออจะต้องหยอดเออเออเออ
เนี่ย แล้วแต่ว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ
เออ อืมแต่คุณกรุณก็บอกว่าอะไรเนี่ย
อ๋อ
ผมเคยไปปักกิ่งตอน7 ปีที่แล้วฝุ่นเหมือนบ้านเราวันนี้เลยตอนนี้สิครับปักกิ่งไม่ติด เนี่ย AQI 1-10 AQI ด้วยซ้ำ
ค่ะ อืมนะ
เนี่ยเราจะทำได้ไหมไงก็ได้แต่หวัง
นี่มีพี
อืม่
อนันทนาบอกว่าจีนไม่ใช่ประชาธิปไตยจัดการอะไรมันก็ง่าย
อืม อืม
อ่ะมันก็ถูกนะ
อืม
ก็คือสั่งการได้เลยอ่ะ
อืม
แล้วก็ใช้กฎหมาย
ไม่ ไม่แต่จริงๆอ่ะมันก็คือสามารถที่จะใช้กฎหมายได้ไงแต่ทีเนี้ยไอ้กฎหมายบ้านเราอ่ะมันอ่อนปึกเนี่ยอย่างคุณกุ้งก็บอกเลยบอกว่าไทยเราเนี่ยกฎหมายมีเอาไว้ให้ละเมิด
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เป็นช่อง
มีข่าวไม่ให้โรงงานน้ำตาลซื้ออ้อยที่เผาตอนเก็บเกี่ยวไม่เคยบังคับใช้ได้ผลเลย
อืม
ครั้งหลังสุดข่าวเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ยอมให้รับซื้อตามเคย
ซื้อเหมือนเดิม
เนี่ย คือมันก็จะเป็นซะอย่างเงี้ยอืม
เพราะว่ามันพ่วงกันใช่ไหมมันพ่วงกันกับเรื่องของกลุ่มการเมือง
อืม อืมอืม
ผู้มีอำนาจ
อืม
ไม่กล้ามีใครไปจัดการ
เดี๋ยวเนี้ยสิ่งหนึ่งที่มันตัดสินทุกอย่างคือเงิน
อืม
เนาะ
ค่ะ
นับวันเนี่ยเงินมันจะเข้ามามีอำนาจแม้กระทั่งนักการเมืองนะ ยังส่ายหัวเลยอะ คือลำบากถ้าคุณไม่มีเงิน เงินเป็นตัวตัดสินแล้วตอนนี้เรื่องซื้อเสียงนะ มันไปทุกหย่อมย่าแล้วจากเมื่อก่อนมันยังมีบางเขตบางพื้นที่
อืม ค่ะ
ที่ไม่ใช้เงิน
อืม
มีแต่วันนี้มันไม่ใช่แล้ว
อืม อืม
วันนั้นนะมันกลายเป็นเรื่องของเงินไปแล้วอะ
อืม เหมือนคุณป้าสัปดาห์ที่แล้วไงมีคุณป้าคนหนึ่งที่เขา มีฝากของขึ้นไปบนเวทีปราศรัย
อ๋อโยน <laughs> ขยะน่ะเหรอ
<laughs> ที่บอกว่ามาวันนี้200ก็ไม่ได้เนี่ย เราก็อ๋อเหรอได้200 200เองนะพี่เด้ง
อุ้ย200นี่200ของน้องนงอาจจะไม่มีความหมายแต่อย่าลืมว่า200ในพื้นที่ต่างจังหวัดนะ
ก็มีความหมายใช่แต่ว่าคุณป้าไม่รู้มาจากขนาดไหนคือถ้ามาจากแบบพื้นที่ตรงไหนอย่างเงี้ย
แล้วรายได้เขาว่า ก็ในจังหวัดนั่นแหละในพื้นคงใกล้ๆกันละมั้ง
อ๋อ
นี่คุณคริสก็บอกว่านายกบอกว่าโดน PM 2.5 ด้วยแต่มันไม่เหมือนกันลูกคนอื่นเขาไม่มีห้องแอร์มิดชิดระดมเครื่องฟอกอากาศได้
ใช่ใช่
ไม่มีบ้านใหญ่โตให้วิ่งเล่นในบ้าน
อืม
เพราะนั้นนายกจะไปเดือดร้อนอะไร
ไม่เหมือนกันใช่ <laughs> เนาะ
ลำบากอะลำบาก
ก็ไปดูใน TikTok ตอนเนี้ยสินค้าที่แบบ สินค้าที่เอามาขายกันใหญ่เลยไลฟ์กันใหญ่เลยเครื่องฟอกอากาศ
เครื่องกรอง แต่เนี่ยเมื่อวานพี่สุยเขามาจัดพี่ก็เอาข้อมูลมานักวิชาการเขาบอกว่าไอ้เครื่องฟอกอากาศมันไม่ได้ช่วยเลยนะเขาบอกว่าสิ่งที่ช่วยมากที่สุดก็คือเนี่ยแหละแมส
ค่ะ
แล้วพยายามดูแลตัวเอง
แมสด้วยนะอืม
แล้วก็หลีกเลี่ยง เออ
อยู่ในบ้านอะ
อืม
อยู่ในบ้านเปิดเครื่องฟอกอากาศเข้าไป
อืม อืม
ค่าไฟก็นิดหน่อยอะเดี๋ยวก็เพิ่ม
มาทำเขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้วิธีแบบป้องกันเอาแต่วิธีแก้ <laughs> ไม่มี
จุดธูป จุดธูปก็ PM อีก <laughs> บนบานศาลกล่าวอะขอให้อากาศดีขึ้นนะขอให้ฝนตก
ใช่ แต่แน่ๆคือช่วงนี้มันจะเป็นช่วงตรุษจีนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บรรดาผู้คนที่อยากไปเที่ยวเยาวราชเนี่ยมีรถไฟฟ้านั่งฟรีแล้ว เดี๋ยววันนี้ในหลวงเสด็จ
วันนี้ในหลวงเสด็จ
วันนี้ในหลวงเสด็จเนี่ย
มีถ่ายทอดสดด้วยใช่ไหมคะ
มันต้องถ่ายทอดสดทุกปีอยู่แล้วช่อง9มั้งเนี่ยเพราะปกติทุกปีเนาะช่อง9จะต้องถ่ายทอดสดเนาะ
ค่ะ ใช่ น่าจะเป็นภูที่น่าจะเป็นรวมการเฉพาะกิจเลยนะคะค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเราจะได้ดู อ่ะเหรอ เนี่ยเดี๋ยวก็ได้ดูรับรองเนี่ยไปนั่งรถไฟฟ้าฟรีไปกันเลย
ไปเลยนะ พกแมสไปด้วยนะ
<laughs> เออ เออ
ค่ะ
อืม
มีคุณผู้ฟังท่านหนึ่งบอกว่าเมื่อกี้ที่น้องนงบอกว่าอันดับที่8ใช่ไหม
อืม อืม
เมื่อวานป่าสวิตบอกอันดับที่4ใช่แต่ว่า
เออ อืมเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อย
แต่ละวันน่ะมันจะเปลี่ยนใช่
ในวันหนึ่งเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
มันจะเปลี่ยน เมื่อวานอาจจะวันที่4วันก่อนนู่นน่ะวันที่วัน
อืม อืม บางที
อันดับที่3
บางทีเช้าเนี่ยหนักเดี๋ยวพอสายๆอาจจะเบาบ่ายๆมาหนักอะไรเงี้ยแล้วก็เปรียบเทียบกับเมืองอื่นด้วย
มา ใช่ที่เราจะแบบว่าเบียดเบียดกันน่ะคืออินเดีย
อืม อืม เออ ใช่กับบังกลาเทศมั้ง
กับบ้านเรานะวันอย่างวันนี้คืออย่างที่บอก
ไม่น่าเชื่อเลยนะเมื่อก่อนนะเราเคยมองอินเดียว่าโอ้โหเขาอยู่กันยังไงวะเนี่ยโอ้โหไปมาเราเจอเองไอ้ที่มันแบบเป็นหมอกอ่ะก็เคยจำได้เลยว่าเคยดูอินเดียแล้วแบบโอ้โหเขาอยู่กันยังไง
เห็นภาพว่ามันเป็นหมอกหมอกฝุ่นฝุ่น
เออแล้วบ้านเราก็อยู่ในสภาวะแบบนั้นแล้วอ่ะ
แบบเดียวกัน
คือขับรถกันไม่ได้ต้องเปิดไฟอะไรแบบนั้นอ่ะไม่น่าเชื่อเลยอ่ะแล้วเห็นตัวเลข200เนี่ยโอ้ยตายตาย
ค่ะ
ไม่แดงกันแล้วอ่ะตอนนี้มันม่วงไปแล้วอ่ะ
ค่ะ
อืม